สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรถอีกแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เดี๋ยวคีฮะกำลังจะออกมาค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปใกล้ๆค่ะ พักเที่ยงแล้วรีบวิ่งออกมาหอบเลย คนทยอยขึ้นแล้วค่ะ โอ้วันนี้พนักงานต้อนรับ ญี่ปุ่นมาเลย นี่ค่ะ โอ้เดี๋ยวรถถ่ายคร่าวๆแล้วก็จะไปรอตรงที่รถเคลื่อนตัวออกค่ะ ให้ทุกคนดูบรรยากาศ โหมีการแต่งตัวแบบเป็นชุดไทยด้วย พูดก็สวยงามค่ะ และตอนนี้ได้รับความนิยมมากค่ะ จากนักท่องเที่ยว นี่ค่ะ โอ้นักท่องเที่ยวกำลังทยอยขึ้นรถค่ะ เนี่ยค่ะ เจ้าหน้าที่ก็เตรียมบริการเต็มที่ อันนี้คือทีม พี อาร์ ค่ะ แผนกต้อนรับ โอ้นะคะ เจ้าหน้าที่ก็น่าจะพร้อมค่ะ ค่ะ ยังมีผู้โดยสารยังทยอยขึ้นอยู่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปรออีกฝั่งหนึ่งที่ อ่ารถออกค่ะ คนญี่ปุ่นเยอะด้วยวันนี้นะคะ เพราะว่าคีฮาเนี่ยเราได้รับมาจาก อ่าเกาะฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของคนญี่ปุ่นมากค่ะ ที่เอามาบ้านเราแล้วสามารถที่จะวิ่งต่อได้อีก เนี่ยค่ะ ผู้โดยสารขึ้นไปแล้วค่ะ เยอะเลยวันนี้ นี่ค่ะ พนักงานต้อนรับน่ารักมาก สวยหล่อหน้าตาดีเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันนะคะ เดี๋ยวรถไปรอตอนขบวนเคลื่อนออกไปค่ะ ในชานชาลาที่เก้าชานชาลาที่แปดก็มีขบวนสองหนึ่งหนึ่ง สองเจ็ดเก้าจอดอยู่ค่ะ แต่ตอนนี้เราโฟกัสที่ Kiha หนึ่งแปดสาม ขบวนพิเศษท่องเที่ยวกรุงเทพลพบุรีค่ะ นี่ค่ะ พี่ๆก็เสียงดังสนั่นเลยนะคะตอนนี้ ต้อนรับ Kiha กันหรือเปล่า นักท่องเที่ยวผู้โดยสารยังถ่ายรูปกันอยู่ค่ะ ก็ยังมีผู้โดยสารทยอย ขึ้นรถอยู่ค่ะ
โปรดทราบ ขณะนี้เหลือเวลาประมาณสามนาทีจะได้เวลาขบวนพิเศษกรุงเทพขบวนเก้าห้าหนึ่งกรุงเทพปลายทางสถานีกรุงเทพค่ะขอบคุณค่ะ
สามนาทีค่ะจะได้ขบวนพิเศษ เก้าห้าหนึ่ง Kiha หนึ่งแปดสามนำเที่ยว ลพบุรี จะออกจากสถานีกรุงเทพหัวลำโพงค่ะ โอ้โห บีดมาแล้วค่ะ ได้เวลาแล้วค่ะ ขบวนพิเศษที่เก้าห้าหนึ่ง Kiha หนึ่งแปดสามทำขบวนท่องเที่ยวค่ะ สวยงามมากๆออกจากสถานีกรุงเทพหัวลำโพง ในชานชาลาที่ห้าของเที่ยงวันที่สิบแปดเดือนสอง สองห้าหกหกค่ะเวลาที่เมืองไทยค่ะ สวยที่สุด มาแล้วค่ะ ธงเขียวสะบัด เต็มทุกตู้ค่ะ สวยงามมาก ออกจากสถานีกรุงเทพหัวลำโพงค่ะ ขอให้ทุกคนเที่ยวอย่างสนุกและมีความสุขค่ะ เนี่ยค่ะ ขบวนท่องเที่ยวดีๆแบบนี้ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เที่ยงวันยันเที่ยงคืน หาไม่ได้แล้วนะคะ ถ้ามีอะไรดีๆแบบนี้เชื่อว่านักท่องเที่ยวต้องเข้ามาเที่ยวบ้านเราเยอะแยะมากมาย น่าจะไป drop อยู่ที่เวิร์งแป๊บนึงค่ะ แล้วก็มีรถดีเซลราง ไม่แน่ใจว่าจะลากเข้าไปในโรงจอดดีเซลรางหรือเปล่า วันนี้ที่หัวลำโพงถือว่าคลึกครื้นค่ะ มีทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติมารอชมขบวน Kiha แล้วก็ท่องเที่ยวไปกับขบวนพิเศษนี้ค่ะ เก้าห้าหนึ่ง Kiha หนึ่งแปดสาม นำเที่ยวกรุงเทพลพบุรี บุกวังนารายณ์พรุ่งนี้จะเป็นทริปสุดท้ายค่ะ จะเป็นเที่ยวสุดท้ายที่จะทำขบวนไปลพบุรีในเดือนนี้ค่ะ แล้วก็รอดูในเดือนหน้า หรือว่าเทศกาลสำคัญสำคัญของไทยเราต่างๆ Kiha จะได้ออกมายนโฉมอีกไหม ตอนนี้ไปแล้วค่ะ ถ้าหากว่าพี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้โรสด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ